มาเดินน้ำยากันครับ ปล่อยน้ำยาไป ปล่อยน้ำยาไป ใจเย็นๆนะครับ นี่ สลับมา เดินแล้วก็หนีบ งัดนิดนึง ก็หนีบ ง่ายๆครับ ถนัดแบบไหน ทำแบบนั้น